ก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้อยู่ในรายการชินโจชวนชิมนะครับ วันนี้ผมจะมากินปลาแซลมอนกับ ปลาทูน่านะครับ ดิบหมดเลยนะทั้งสอง แล้วก็มีน้ำจิ้มโชยุเอาไว้ จิ้มพวกนี้นะครับ ทั้งสองอย่าง น่ากินครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นจาก ปลาแซลมอนเลยนะครับ นี่ นี่ น่ากินมาก โอเคครับ นี่เดี๋ยวผมจะหั่นเลยนะครับ ต้องหั่นแนวนี้ครับ หั่น ตรงนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับนี่ครับ จิ้มจิ้มจิ้ม อร่อยจริง ไม่อยากจะโม้ ต้อง ซื้อมาลองชิมกันนะครับ
มันเหนียวเหรอ เหนียวปะ
ไม่ค่อยเหนียว
อันนี้จากประเทศอะไร
นี่ นิวซีแลนด์ครับ นี่คำโอโอ
ไปซื้อที่ไหนมา
จวดจวด
ไปซื้อที่ไหนมา
ไปที่ฝรั่งครับ แมคโครไกลจากบ้านผมมากผมก็เลยไม่ได้ไป นี่ครับเข้าสู่ช่วงชิ้นใหญ่นะครับเนื้อมันก็จะเละๆหน่อย นี่ โอ้ อุ้ย ชิ้นใหญ่มากครับ
ไหนไหน ขอดูหน่อย ใหญ่เปล่า
นี่ครับนี่ครับ โอเค ผมแบบกินคำเดียวเลยนะครับ จิ้มจิ้มไม่เอาดีกว่า เดี๋ยว บ้วน อร่อยเฉย โอ้โห ไม่มีคำบรรยาย ต้องมาลองชิมกันเองนะครับ ครับ ที่จริงผมจะทำแบบ ASMR แต่ผมไม่มีไมค์ครับ แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปสู่ชิ้นที่สองครับเหลือชิ้นเล็กๆอีกชิ้นหนึ่งครับ นี่ครับ
ตอนที่เราไปดูมันมีแซลมอนจากประเทศไหนบ้าง
สกอตแลนด์เป็นประเทศที่แซลมอนอร่อยที่สุดแล้วก็แพงครับแพงมาก นั่นจริงครับ
ใช่เปล่า มีจากแคนาดาปะ แคนาดามันถูกสุดนะที่เราไปดูมา
แต่สกอตแลนด์
สกอตแลนด์หรือสวิตเซอร์แลนด์
ไม่มีคำบรรยายเลย อือหือ สุดสุดเลย อร่อยครับ อือหือ เหนียวครับ อร่อย ต้องเคี้ยวนานหน่อย เด้งเด้งนะ จวดจวด ตามไม่ผักครับ พออยู่นะครับ ผมขอซดนะครับ อือหือ เค็มครับ แต่อร่อยจริงครับ เก็บไว้ก่อนนะแซลมอน ทูน่านะครับ ผมขอ ชิมคำหนึ่งก่อนว่า แซลมอนกับทูน่าไหนจะอร่อยกว่ากันเราไปดูนะครับ แซลมอนนะครับเอ้ยเนื้อทูน่านะครับ นี่ จิ้ม จิ้มจิ้ม จวดครับจวดจวดจวดไหลติ้งติ้งติ้งเลยครับ ผมไม่ชอบเลยครับ
เป็นไง
ขอขยะครับ ไม่ไหว คาวเกิน
เป็นไง
โอ้โห ขยะด่วนครับรีบไปเอาขยะมา ไม่ไหวครับไม่ไหวเอาไปเลยครับ ลาก่อนทูน่า
ห่อที่ซื้อมามันเป็นแบบแช่แข็งเว้ย น่าจะคาวไปหน่อย
โอ้โห ตอนนี้ จุดหลักเราคือแซลมอนนะครับ เดี๋ยวกินต่อกันเลย นี่ครับ ชิ้นโตๆผมจะลองกินแบบชิ้นใหญ่ๆแบบนี้จิ้มเลยครับ จวดจวดจวด สุดจัดเลย ใครที่อยากกินแซลมอนสดๆแบบนี้ครับ ที่ ฟู้ดแลนด์นะครับ ข้างแจ๊สกับ KFC ครับ
ศรีนครินทร์ใช่ไหม
ครับ
เปิด24 ชั่วโมงเปล่า
ครับเปิด24 ชั่วโมงตอนนี้ ร้านหมูเมซินี่รถติดจัดเลยครับ อร่อยเกิน คำ ต้อยต้อย ต้อย ติ้ง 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 ปากครับปาก แครอท ไม่มีคำบรรยายครับ อร่อยมาก เดี๋ยวผมจะเหลือชิ้นนี้ไว้ให้พ่อกับแม่กิน แล้วก็ครอบครัวผมนะครับ นี่ชิ้นนี้ วางไว้ สำหรับพ่อกับแม่ ส่วนผมกินชิ้นนี้ครับ
ใหญ่เปล่ากินทั้งคำเลย
ใหญ่ ไม่ต้องห่วงหายนะครับ ไปซื้อเลยครับฟู้ดแลนด์ อร่อยมากสด เวลาปาดเดี๋ยว ชิ้นนี้ผมจะปาดบางๆครับ เหมือนแบบซูชิอะครับ
ไม่บังไปเปล่าไม่บังไปเปล่า
ยิ้มครับสแกนนะครับ
ไหน เอามาใกล้ๆ บังไปอะ
บางมากครับบางมากครับ
บังเกิน แล้วโจรู้ปะว่าโจหันมีดด้านไหน
นี่หรอ เนี่ยนะ ป้าไม่ใช่ครับด้านนี้ ด้านนี้ด้านที่เอาไว้หั่นนะครับ เรามาชิมชิ้นบางๆดีกว่า พี่ยิบ อยากเอาซีฟู้ดไหม นี่ ซีฟู้ดร้าน ริมเขื่อน
ไหนดูหน่อยใกล้
ร้านกลางนะครับร้านกลาง อร่อยแต่เผ็ดจัดครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราไปลองชิมกัน อร่อยเกิน
ต้องเตรียมน้ำแล้วปะ
น้ำคือครับ เพราะร้านนี้น้ำจิ้มเขาเด็ดจริงเผ็ดด้วย นี่ ต้อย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  อือหือ หือ เขาไม่ได้จ่ายครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับผมก็ ที่จริงผมจะซื้อโค้กมากิน แต่ ร้านค้าปิดหมดแล้วแล้วก็เซเว่นบ้านผมไกลมากครับ ห่างจากบ้านผมไปเยอะมากเลย นะครับไม่ได้จ่ายนะครับปิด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  เรามาลุยกับแซลมอนชิ้นนี้ต่อเลยครับ อิ่มอ่ะอิ่มมาก แนะนำว่า ซื้อนิดหน่อยพอครับเดี๋ยวซื้อเยอะมันไม่คุ้มแพงครับ แต่ผมซื้อ ถึงกิโลไหมพี่จิ๊บ
ไม่ถึง
กิโลละ1,800
1,800เราซื้อมา500กว่าบาท
นี่โอ้โห
ไม่ถึงครึ่งกิโล
นี่ครับรอยเส้น
ไปสร้างอีก
ผมขอไม่กินซีฟู้ดแล้วครับ ร้านนี้เผ็ดจัด ติ้งติ้งติ้ง ติ้ง ผมว่าซีฟู้ดมันไม่อร่อยเท่าโชยุครับ ตอนนี้ใครดูละครเรื่องกงกรรมกับหัวใจศิลาบ้างครับ ผมติดมากครับ
เล่าหน่อยเล่าหน่อย
ตอนนี้ผมก็เปิดดูครับ แต่ผมไม่ได้เปิดเสียงเพราะถ่ายคลิปครับ น้ำครับน้ำ การกินน้ำเป็นสิ่งที่ดีนะครับเวลาเรากินข้าว มันจะทำให้ย่อยไวขึ้นครับ
รู้ไหมว่าน้ำกับอาหารอันไหนสำคัญต่อร่าง
รู้ไหมว่าเธอน่ารัก
น้ำกับอาหารไหนสำคัญต่อร่างกายมากกว่ากัน
น้ำ
ใช่เปล่า แล้วใครเขาให้ไปกินอย่างนั้น เค็มไหม
ผมอาจจะกินไม่หมดครับโอ้
เฮ้ยกินเลยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกินเลย
พลาด ตกไปไหน น้ำจิ้มซีฟู้ด หยดติ้ง ติ้ง ติ้ง ไม่น่าเลย ซีฟู้ดร้านนี้เขาเผ็ดจริงครับไม่ได้โม้ครับไม่เชื่อลองมากินนะ
ใช้ตัวช่วยดิ ใช้ตัวช่วยดิ
ผักครับ ผัก ตัก นี่ แครอทนะครับ ผมจะใช้เป็นตัวช่วยในการกิน ชิ้นสุดท้าย อร่อยครับอร่อย
โต หันดี
นี่ตัวช่วยของเรา มาวางไว้บนถาดนี้เลย นะ มันไม่เด็ดพอครับ พออยู่นะ เค็มๆ ผมว่า ผมไม่ไหวแล้วครับ ขอยอมแพ้ อยากกินเท่านี้เดี๋ยว มันเผ็ดมากครับ อยากให้พ่อกับแม่ช่วยกันกิน เดี๋ยวจบคลิปดีกว่าครับอิ่มไม่ไหวแล้วครับกินผักอีกคำเดี๋ยวจบ ไม่มีคำบรร